ร้านของคุณเต็นท์ของคุณนี่มีรถกระบะรีโวและก็อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า นี่เยอะที่สุดในโลกใช่ไหมครับ
คือเราอยู่กรุงเทพใช่ไหมสมมติเราอยู่กรุงเทพเราอยากได้รถกับผมมีคนไปเซ็นสัญญาถึงบ้าน
กลับ กลับกลับ
คราวนี้อนุมัติเราผมส่งรถถึงบ้าน
กลับกลับ
ไม่ต้องมาเต็นท์เลยก็ได้
กลับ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 พระอาจารย์คิดว่าครั้นแม้ว่าลูกค้าซื้อรถไปแล้วขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขคุณโยมเล่
อาจารย์กลับมาจากญี่ปุ่นแล้วเหรอครับ
ไม่ต้องไปยุ่งกับญี่ปุ่นแล้วเสี่ยเล่เอาเรื่องรถให้รอดก่อนนะเสี่ยเล่นะฝ่ายช่างดูแลลูกค้าเสมียนบัญชีรวมอยู่ในนี้หมดเลย
ไม่เหลือแต่ขี้เหล้าพวกพวกพวกดีๆกลับบ้านหมดแล้ว
อย่าไปบอกว่าพนักงานของเราขี้เหล้าตัวเองนะเมาขี้แตกขี้แตนทุกวัน
สวัสดีครับ
ดีครับ
มาจากไหนครับ
ผมเป็นสำนักงานข่าวผมอดีตบรรณาธิการข่าวเดอะเนชั่นนะครับได้ยินข่าวว่าเสี่ยเล่มังกรอุดรธานีนี้นี่เขามีรถกระบะรีโวเยอะที่สุดในประเทศไทยอีสานเหนืออีสานใต้รวมสิบเก้าจังหวัดนี้ร้านของคุณเต็นท์ของคุณนี่มีรถกระบะรีโวและก็อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า นี่เยอะที่สุดในโลกใช่ไหมครับ
ครับผมถือว่ามีให้เลือกเยอะที่สุดเลยแล้วก็แต่งให้เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยครับผมกำลังเช็คจะเตรียมปล่อยรถนี่ใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้เรียบร้อยแต่งสเกิร์ตให้เลย
ครับผม อันนี้มี มีลูกค้าจองเป็นที่เรียบร้อย
จองแล้วเตรียมปล่อยรถครับ
ไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็ปล่อยให้ลูกค้าเอารถมาเก็บงานเพื่อที่จะเก็บรายละเอียดงานทุกอย่างใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ผมนี่อดีตบรรณาธิการข่าวเนชั่นนะครับผมวิเคราะห์ข่าวต่างประเทศโดยเฉพาะแล้วกลุ่มโจรฮูตีกับอเมริกากำลังที่จะต่อกรกันอย่างไม่ลดลาวาศอกกันเลยทีเดียวมันอยู่ในช่วงที่รถของคุณในขายทำให้ประเทศชาติเขาได้ใช้รถของคุณทั่วบ้านทั่วเมืองไปเลยตอนนี้มันเป็นเพราะอะไรนะครับในขณะที่คุณกำลังขายรถดีเป็นเทน้ำเทท่าเนี่ยพี่น้องประชาชนประชาชนที่ขายมันขายอ้อยแถบอุดรธานีหนองบัวลำพูลูกค้าของคุณข้ามจังหวัดไปที่สกลนครน่ะแถวแถวโพนาแก้วก็มาซื้อรถกับคุณ
อ่ามาซื้อทั่วประเทศ
ลูก อยู่แถวภาคกลางสระบุรีมุกดาหารก็มาซื้อกับคุณ
ใช่ครับเราเรามีส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
ส่งฟรีทั่วประเทศเรามี
อ่าเซ็นสัญญาทั่วประเทศด้วยถึงว่าถึงว่าสำนักการข่าวเราอยู่ไหนครับอยู่กรุงเทพไหมถ้าอยู่ที่กรุงเทพเรารอที่กรุงเทพเลยเซ็นสัญญาสนใจ
อืม สำนักงานข่าวผมมาผมมาทำออนไลน์เฟซบุ๊กส่วนตัวของผมอยู่ที่สำนักงานแถวหนมบางนาตราดนะครับ
อือหือ
แล้วก็ คุณคิดยังไงเกี่ยวกับกลุ่มโจรฮูตีก็ยังโจมตีเรือสินค้าของอังกฤษของเยอรมัน
เอา เมื่อกี้จะถามขายรถไม่พูดตีอะไรอีกแล้ว
เอมานูเอลมาครองผู้นำฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ผู้นำอังกฤษนี่ก็สามารถร่วมมือจับมือกับอเมริกาอเมริกาก็ยังไม่เอาจริงเอาจังกับกลุ่มโจรฮูตีแม้จะมี
เออ
เอฟ สามสิบห้า เครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดใหญ่เพื่อที่จะไป วางระเบิดทำลายรังขีปนาวุธของฮูตีอิหร่านนี่ก็เป็นตัวเต็งสำคัญที่สุดที่อยู่ในสายตาของชาวโลกบอกว่าอเมริกาจะต้องจัดการนะครับคุณพาผมไปดู
ได้ด้วยอ่ะ
สถานที่
เอาเนี่ยเนี่ยรีโวดีแม็กเราเยอะ
ไปรีโวรีแม็กอะไรของคุณนี่พาผมมาดูนะครับ
เอ้ ย อันนี้อันนี้อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะนู่นจอดทางนู้นอีกนู่นเพียบอันนี้อันนี้คือตรงเตรียมเราเก็บงานคือเราอยู่กรุงเทพใช่ไหมสมมติเราอยู่กรุงเทพเราอยากได้รถกับผมมั่นใจในคุณภาพรถของผม
กลับกลับ
มีคนไปเซ็นสัญญาถึงบ้าน
กลับกลับ
แล้วคราวนี้อนุมัติเราผมส่งรถถึงบ้าน
กลับ กลับกลับ
ไม่ต้องมาเต็นท์เลยก็ได้
กลับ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  พระอาจารย์คิดว่าคนเราถ้าซื้อรถจากเต็นท์เสียเล่มังกรแล้วพระอาจารย์คิดว่าครั้นแม้ว่าลูกค้าจะ
เอา เอาเปลี่ยนอีกแล้ว
กู้ไม่ผ่านยังไงก็แล้วแต่พระอาจารย์ก็ขออวยโชคอวยชัยให้คุณลูกค้าที่แสนดีของเต็นท์มังกรของเราซื้อรถไปแล้วขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขไม่เจ็บไม่ป่วยใช่ไหมคุณโยมเล่
อาจารย์กลับมาจากญี่ปุ่นแล้วเหรอครับ
พระอาจารย์กลับมานานแล้วพระอาจารย์คิดว่าคนเรา ไม่ต้องไปยุ่งกับญี่ปุ่นแล้วเสียเล่เอาเรื่องรถให้รอดก่อนนะเสียเล่นะมามา
เดี๋ยว อันตราย
พาพระอาจารย์เดินชมหน่อยนะเสียเล่นะ
เอ้ย ไม่ใช่ไม่มีแค่รีโวดีแม็กนะเรามีหมดมาสด้าเห็นไหมครับ
เชิญเชิญว่ารถของเราอยู่ตรงไหนยังไงนะ
มาสด้า อ่าดีแม็กแต่ว่ารีโวดีแม็กของผมนี่คือเยอะที่สุดเฉยๆแต่ว่าผมมีทุกยี่ห้อ
ดีมากเลยตอนนี้พระอาจารย์กำลังดีดมาโยม มาว่าเราจะไปเดินไปที่ไหนครับ
อ่ะ เดี๋ยว อ่ะลองดูบรรยากาศนู้นก่อนนี่รถเข้ามาใหม่พระอาจารย์เดินไหวไหมขาสั้นๆอ่ะเดินไหวไหม
มา สาเหตุที่พระอาจารย์มารีวิวสินค้าให้เสียเล่นี้พระอาจารย์ต้องการจตุปัจจัยไทยธรรม <laughs> ไปพาพระอาจารย์เดินดูอย่าเดินไกลมากเหงื่อกูเริ่มออกแล้วนะเสียเล่นะ
อ่าดูคร่าวๆก่อนนี่เยอะเยอะอ่ามาใหม่เยอะนู่น
เรียนเรียนเชิญโอ้ทั้งหมดประมาณกี่คันนะคุณโยม
มีประมาณแปดร้อยคัน
แปดร้อยคันนี้สาขาเดียวหรือว่าทั้งหมด
ทั้งหมดทั้งหมด
แต่ว่าเราก็ขายเดือนหนึ่งประมาณสิบสี่ สิบห้าคัน มันเป็น
ต่อต่อวัน
ต่อวันนับว่าประสบความสำเร็จมากนะคุณโยมเล่
ไว้วันเดือนหนึ่งสองร้อย อ่าครับ
คุณโยมเล่เรื่องค้าขายรถก็ทำไปได้ยินข่าวว่าเรื่องชกมวยกับเสียหมูหยองแน่พระอาจารย์ขอบิณฑบาตเถอะโยม
เอาอีกแล้วไอ้คนมาด่ามาอีกโอ้ย
ไม่ใช่ดราม่าดาอะไรหรอกเรามาขายรถรีวิวรถไอ้นักมวยบ้าบอคอแตกเหมือนเอาคนบ้ามาตีกันเนี่ยพระอาจารย์ขอร้องเถอะขอบิณฑบาตคุณโยมมาขายรถอย่างเก่าดีกว่านะเจริญพร
ไม่ เออใช่แล้ว เอาไปอีก
ป้าป้าพาพระอาจารย์เดินดูอันนี้เขาทำอะไรกันนะ
นี่นี่คือหลังหลังเลิกงานก็นั่งสแต็กเหล้ากันทุกวันพนักงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์ดูเวลาก่อน
เลิกงานแล้วสิบ
ห้าโมงสิบแปดนาที
มันก็หมดเหล้าไปก็
เราเลิกกี่โมงนะคุณโยม
เลิกห้าโมงเย็น
เลิกห้าโมงเย็นพนักงานของเราก็มา มาสังสรรค์พบปะสังสรรค์กันเจริญพรโยมนี่ก็มีพนักงานทั้งหมดเลยฝ่ายขาย
ครับ
ฝ่ายช่างดูแลลูกค้าเสมียนบัญชีรวมอยู่ในนี้หมดเลย
ไม่เหลือแต่ขี้เหล้าพวกพวกพวกดีๆกลับบ้านหมดแล้ว
อย่าไปบอกว่าพนักงานของเราขี้เหล้าตัวเองนะเมาขี้แตกขี้แตนทุกวัน พระอาจารย์จะไม่ไหวกับมึงอยู่แล้วนะเสียเล่อะโอเคไหนๆก็มาไอ้ผมคิดว่าเรื่องพันนั้นนั่นนะครับผมพูดห้านาทีเท่านั้นแหละครับมีประชาชนเขาฟังทั่วโลกนะ
เอาผัด อันอันนี้จิ้มตาไหม
ผมไม่ใช่ใครที่ไหนล่ะครับผมนายสมัครสุนทรเวช
โอ้
อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบห้าของประเทศไทยอดีตผู้ว่าการกทมที่นายธัญวัฒน์
อ๋อ อีกอีกไม่กี่วันนี้ก็ตามแกไปแล้วใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่แล้วครับไอ้คนที่อยู่ในเมืองสวรรค์ที่ผมอยู่นั้น มีตึกลานบ้านช่องมีประชาชนมีทำมาค้าขายแต่ว่ายังขาดผู้บริหารเต็นท์รถมือสองอยู่ที่นั่น
โอ้โหแม่งเอาเอาเอากูไปแล้ว
มันไม่มีใครที่ไหนล่ะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่รีบยังไม่รีบ
นักธุรกิจที่ติดดินนักธุรกิจที่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางนักธุรกิจท้องถิ่นไม่มีใครเกินเสี่ยเล่ที่จะตามผมไปที่ดาวดึงส์นะ
โอ้โหพี่หมากพี่หมากพี่หมากเยอะ
เมื่อเสี่ยเล่ตามไปผมไปที่อยู่ดาวดึงส์นั้นคนที่จะติดตามคุณเสี่ยเล่ไปคือเสี่ยหมูหยองนะ มันทำให้มลพิษภาวะเต็มบ้านเต็มเมืองฝรั่งเศสเขาเรียกว่าเป็น air pollution นะครับคุณจะมาทำเทอร์โบถ้อยเสียยังไงสุดแท้แต่นั้นมันมีวิธีแก้ไขไม่ลดลาวาศอกในการที่จะทำเป็น
เอา บอกว่าวัดโจเด้
air pollution นั้นระบบการขนส่งประเทศไทยนั้นเขามีการตรวจสอบที
เป็นตุเป็นตะไปเรื่อย
เอสเอ็มนั้น มันไม่ใช่อย่างนั้นแหละครับพระอาจารย์คิดว่าไปดูการขายรถของเราว่ามันอยู่ตรงไหนนะเชิญนะโยมเล่นะ
โอ้ นะครับนี่นี่มันนี้ด้วยนี่เราเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยนะพระอาจารย์ตอนนี้เป็นใครอยู่ผมได้เรียกถูก
พระอาจารย์คุณโยมมึงลืมกูแล้วเหรอคุณโยม
เออเป็นพระอาจารย์อยู่เนาะ
แม่
เออเราเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยนะ service มีตั้งศูนย์สองล้อให้หมดเลย
อันนี้เป็นแม็ก สั่งมาจากโรงงานเพื่อที่จะเปลี่ยนให้ลูกค้านะ
จะใช่ครับเปลี่ยนแม็กแม็กไม่ดียางไม่ดีเราเปลี่ยนมือหนึ่งให้นะไม่ได้เปลี่ยนมือสองนะ
เป็นยางมือหนึ่งนะครับเป็นยางที่ตลาดที่เขาใช้กันเป็นยางที่ไม่มาตรฐานที่ดีมากๆเลยในประเทศไทยคุณโยมสามารถมาดาวน์รถแล้วก็มาจัดไฟแนนซ์เซ็นเอกสารผู้ค้ำผู้ซื้ออะไรกับเสี่ยเล่ได้เลยเขามีออฟฟิศมีเสมียนมีบัญชีดูแลเช็คเครดิตโปโลให้ลูกค้าอย่างเต็มรูปแบบนะคุณโยมครั้นแม้ว่าเศรษฐกิจประเทศไทยจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเกิดสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นนะเสี่ยเล่ไม่กระทบกระเทือนกับยอดขายเพราะว่ารถกระบะทุกอย่างนะมันเป็นรถที่ค้าขายมันเป็นรถที่บรรทุกพืชผลผลิตทางด้านการเกษตรเป็นโลจิสติกระบบรากหญ้าก็ว่าได้นะต้องขอบคุณคุณโยมเล่ที่มาให้เอาพระอาจารย์มาทรมานนะนะนะ
ใช่ครับ อ่า
ร้อนก็ร้อนตอนนี้อุณหภูมิสามสิบแปดองศามึงให้กูมาใส่สูทอย่างนี้นะเจริญพรอ่าไหวไหมเจริญพรอ่ะมึงก็บ้ากับกูเหมือนกันนะเล่โอเคไปจบมา